ต้มจืดไข่น้ำใส่ผักโตเหมี่ยวอีกแล้ว อันนี้เรียกว่าผักโตเหมี่ยวนะคะ หรือถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาออร์แกนิกค่ะวันนี้ ก็ทอดไข่ก่อนนะคะ เวลาทำไข่น้ำ ทอดไข่ให้กรอบๆ ทอดไข่กรอบแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน ทอดไข่ให้ครบก่อนนะคะ แล้วเราก็ตักน้ำมันออกนะคะ แล้วก็สับไข่เลยนะคะ สับไข่โดยไม่ต้องเอามีดสับนะ เอาตะหลิวนะสับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่อะไรคะ ใส่ไข่ที่เราทอดไว้ในลงไป แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวละค่ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายพอมันเดือดแล้วเราก็ใส่อะไรคะ ใส่ใบขึ้นช่ายใส่ต้นหอมนะคะ แต่วันนี้เราพิเศษคือเราใส่ผักโตเหมี่ยวค่ะวันนี้ ไข่นี้เราต้องทอดใส่กับหมูด้วยนะ